นาฏศิลป์ กรีดกลายไร ราม งดงามไม่ยามได้ยิน ศิลปะคู่ศิลปิน คู่แผ่นดิน เมื
ดนตรีไทยมันกำลังจะจมหายไปแล้วก็คือจมลงไปแบบไม่ได้โผล่ผุดเกิดขึ้นมาอีกแล้วไม่มีคำพูดใดจะสาธยายออกมาได้จาก
องสยาม
เป็นคำพูดแล้วอะ ไม่รู้จะต้องพูดแบบไหนไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้ว ผมศิวนัทสว่างดาวครับเป็น เจ้าของวงปี่พาทย์เป็นครูสอนปี่พาทย์ไทยมอญคณะตุ๊กแกทองน้องไบร์ท ตำบลวัดยมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับยิ่งกว่ากรรมอีก
ของก็ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้
<laughs> ตอนนี้เรียกว่ายิ่งกว่ากรรมอีกครับลำบากมากๆพอจะดีขึ้นมาเจอน้ำท่วมก็ประมาณ 10 กว่าวันที่น้ำเจ้าพระยาล้นคลองขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ1.80
ใช่ครับ
เมตร มิดครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อยากให้
มิดหัวเลยแล้วก็
ใครก็ได้เข้ามาช่วยเหลือให้เร็วที่สุดเลย
ลำบากมาก <laughs> ที่ ทำข่าวไปครั้งก่อนก็พอมีออเดอร์มาบ้างมีงานเข้ามาบ้างก็
ตอนนั้นก็ยังคิดว่า ไม่อยากฝากเลขบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะเพราะเราเห็นความลำบากของ
พอนั่นน้ำก็มาอีกก็เลย
ทุกคนในประเทศอยู่แล้ว
<laughs> แย่ใหญ่เลย ขนเอาไปก็ต้องไปเช่าห้องเขาเก็บไว้อะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเช่าเก็บมันก็ไม่มีที่ไว้
แต่ครั้งเนี้ยอยากฝากจริง
<laughs> เอาไว้เผื่อมีงานอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอะครับ มีมา2งานแล้วก็ยกเลิกไปอีก <laughs> เพราะว่าบ้านงานก็น้ำท่วมวัดก็ท่วมก็รู้สึกว่า มัน น่าน้อยใจเนาะ เพราะเราเป็นฝ่ายอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศอ่ะ แต่ การให้ความช่วยเหลือกับ มันไม่มีแล้วอย่างเรื่องน้ำดื่มอย่างเงี้ยตอนนี้ลำบากมากเรื่องน้ำดื่มเนาะ เพราะว่าโอ่งที่เคยเพราะแถวบ้านจะต้องแบบเก็บน้ำใส่ตุ่มไว้เนาะ แล้วก็เอามาใช้แล้วพอน้ำมามันก็ท่วมหมดเลยก็ไม่มีน้ำบริโภคแล้วก็น้ำประปาที่เคยใช้ก็เป็นสีเดียวกับน้ำที่ท่วมเลยขึ้นวันหนึ่งประมาณ1 ฟุตอ่ะก็ยังใจไม่ดีอยู่ถ้าเกิดท่วมพื้นขึ้นมานี่ทั้งคนแก่ทั้ง แมวทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานก็คงจะต้องจม <laughs> ก็อยากให้ช่วยเหลือ นักดนตรีไทยทุกคน ที่อยู่ในพื้นที่ที่ เกิดอุทกภัยครั้งนี้ครับ และยิ่งคณะของเราด้วยก็ยิ่งแบบลำบากจริงๆนะครับเนาะมันโดนมาหลายละลอกมากฐานนับเป็นปีแล้วก็ ถ้าถึงปีหน้าก็เข้าปีที่3และเมษานะ คือมัน3 ปีแล้วครับมันเหมือนกับมันก็จะดิ้นไม่ไหวแล้ว